การที่ฟรังมาเป็นหมออะเพราะพ่อแม่อยากให้เป็นหรือเปล่าหรือว่าเราเนี่ยแหละอยากเป็นของเราเอง
เราเนี่ยแหละพี่เอส
น้อยนะเด็กที่จะเหมือนแบบฉันจะเป็นหมออะ
มีคนที่บ้านเป็นหมอบ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะ
แล้วทำไมอยากเป็นหมออะ
อาจจะเป็นเพราะมปลายอยู่ในโรงเรียนที่คนไปอยากเป็นหมอเยอะ
โอเค
แต่เหมือนคือจริงๆอะฟังว่าตอนเด็กๆอะโลกฟังไม่ได้กว้างโลกไม่ได้กว้างเพราะเราก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงโตมาในโรงเรียนหญิงล้วนนะตอนเด็กๆโตมาตอนเด็กๆเซนโยค่ะ
โรงเรียนอะไรอะ เด็กเซนโยแล้วยังไงเพื่อนเด็กเซนโยก็ดูไม่น่าอยากเป็นหมอป่ะ
อ๋อใช่ไม่ได้อยากเป็นหมอแต่ว่าหนูไปเข้าเตรียมอุดม
อ๋อไปต่อเตรียม
ใช่ไปต่อต่อเตรียมอุดมแล้วก็เหมือนตอนนั้นอะหัวในหัวเรามันก็มีแค่แบบบัญชีหมอวิทวะอะไรประมาณนี้แหละค่ะแล้วก็ในพวกเนี้ยรู้สึกว่าหมอเข้าสุดเพราะว่าเหมือนเราชอบชีวะมากมากกว่าวิชาอื่นๆอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนตอนนั้นจริงๆคือรู้สึกอยากช่วยคน
แต่ว่าเราก็มีช่วงหนึ่งที่ไปเป็นนักแสดงด้วย
ก่อนเข้าหมอใช่ตั้งแต่มปลายเลยค่ะ
ก่อนเข้าหมอใช่ไหม แล้วมันไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยการแสดงก็สนุกนะอาจจะช่วยคนได้ทางหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ไม่ไม่เขไปทางไหนเลยเหรอ
เออไปเรียนนิเทศดีกว่าไปเรียนนิเทศดีกว่า
มันสนุกแต่ว่าไม่เคยคิดว่าแบบจะอยู่ได้ยาวอะในความคิดหนูอะเพราะว่าหนูไม่ได้อยากเป็นนักแสดงแต่ต้นด้วยแล้วก็ตอนนั้นเหมือนมันเป็นโอกาสที่เข้ามาแล้วเราก็เข้าไปลองอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราอะจะมีความสามารถไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองสวยหรืออะไรอย่างงี้ด้วยอะเก็ตป่ะเลยแบบไม่รู้ว่าแบบอนาคตมันจะมั่นคงไหม